ข้อเสนอโครงการเบื้องต้น โปรเจคบีฟ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการบริการให้คำปรึกษา ข้อมูล และเทคโนโลยี เสนอโครงการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ ผู้รับผิดชอบและทีมงาน หนึ่ง ผู้อำนวยการคลินิกเทคโนโลยี รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สำเนา สวกูล สอง รองผู้อำนวยการคลินิกเทคโนโลยี นางนิชาภา สารทิยากุล สาม ผู้จัดการคลินิกเทคโนโลยี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุกฤตา ปุญญอุปพัฒน์ สี่ รองผู้จัดการคลินิกเทคโนโลยี นายธนภัทร นมัสไทยสงฆ์ และ ห้า เจ้าหน้าที่คลินิกเทคโนโลยี นางสาวปิยนุช อนุชานุรักษ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเขตอีสานตอนล่าง ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร และยังขาดความรู้ความเข้าใจในวิธีการผลิต การแปรรูป การบรรจุภัณฑ์ที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัย และมีคุณภาพ คลินิกเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ จึงมีความประสงค์ที่จะดำเนินโครงการบริการให้คำปรึกษา และบริการข้อมูลเทคโนโลยีแก่ชุมชน ให้แก่กลุ่มเกษตรกร กลุ่มแม่บ้าน วิสาหกิจชุมชน และผู้ที่สนใจทั่วไป ให้สามารถนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ไปใช้สำหรับการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และสามารถแข่งขันกับกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน ในกลุ่มเศรษฐกิจพิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งคลินิกเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ ได้รับการจัดสรรงบประมาณอย่างต่อเนื่อง จากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ในการดำเนินโครงการภายใต้แผนงาน การให้บริการคำปรึกษาและข้อมูลเทคโนโลยี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยการลงพื้นที่ให้บริการความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม โดยมีเทคโนโลยีที่พร้อมถ่ายทอด จากคณาจารย์และบุคลากรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านเทคโนโลยีการอาหาร การแปรรูปอาหาร การแปรรูปผลิตภัณฑ์ การถนอมอาหาร สอง ด้านเทคโนโลยีการประมง การเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ การดูแลรักษาจากโรค สาม ด้านเทคโนโลยีการผลิตสัตว์และอาหารสัตว์ สี่ ด้านเทคโนโลยีการผลิตพืช ด้านปุ๋ยจุลินทรีย์ น้ำหมัก การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ห้า ด้านเทคโนโลยีเครื่องจักรกลเกษตร สิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมต่างๆ หก ด้านเทคโนโลยีการบริหารการจัดการธุรกิจ บัญชี การตลาดขององค์กร เจ็ด ด้านเทคโนโลยีสื่อสารและสารสนเทศมัลติมีเดีย แปด ด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ โลโก้ ตรา สัญลักษณ์ เก้า ด้านเทคโนโลยีพลังงานทดแทน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ น้ำ ลม สิบ ด้านเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์และเคมี สิบเอ็ด ด้านเทคโนโลยีสิ่งทอ การย้อมสีจากวัสดุธรรมชาติ และ สิบสอง เทคโนโลยีด้านอื่น ๆ เช่น การทำสบู่ ยาดม ยาหม่อง พิมเสน เทียนหอมสมุนไพร เป็นต้น ซึ่งผลงานในปีที่ผ่านมา ทางคลินิกเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ ได้ออกบริการให้คำปรึกษาและบริการข้อมูลเทคโนโลยีต่างๆ การเข้าร่วมกิจกรรมกับทางหน่วยงานภาครัฐภายในจังหวัดสุรินทร์ เช่น สำนักงานจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเกษตรจังหวัด และปฏิบัติงานร่วมกับกลุ่มเทคโนโลยีเครือข่าย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลและให้บริการคำปรึกษาและข้อมูลเทคโนโลยี สอง เพื่อเป็นตัวกลางและประสานการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีร่วมกันระหว่างเครือข่าย สาม เพื่อเป็นหน่วยสนับสนุนงานด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมในพื้นที่จังหวัด สี่ เพื่อส่งเสริมให้หน่วยงาน สถาบันการศึกษา ที่เป็นคลินิกเทคโนโลยีเครือข่าย เป็นตัวกลางการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยี นำความเชี่ยวชาญให้บริการแก่กลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่องและทั่วถึง ห้า เพื่อส่งเสริมให้มีการนำผลงานวิจัยและพัฒนาไปประยุกต์ใช้ประโยชน์ รวมทั้งส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยี ที่มีศักยภาพเหมาะสมต่อการใช้งานในแต่ละชุมชนท้องถิ่น เกิดผลลัพธ์ที่เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคม เป้าหมายและตัวชี้วัดโครงการ ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ หนึ่ง จำนวนผู้รับบริการให้คำปรึกษาทางเทคโนโลยีไม่น้อยกว่า สามสิบ คน สอง จำนวนผู้รับบริการข้อมูลเทคโนโลยีไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ คน และ สาม จำนวนข้อมูลการให้บริการคำปรึกษาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ เรื่อง ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพ และถ่ายทอดให้แก่บุคคลอื่นต่อไปได้ หนึ่ง ร้อยละความพึงพอใจของผู้รับบริการไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ สอง จำนวนผู้นำไปใช้ประโยชน์ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ พื้นที่ดำเนินการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ และพื้นที่ชุมชนในจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียง กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ประชาชนทั่วไป ตลอดจนกลุ่มนักเรียนนักศึกษา หน่วยงานราชการในเขตจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียง การถ่ายทอดเทคโนโลยี หนึ่ง บริการให้คำปรึกษาในพื้นที่และทางโทรศัพท์ โดยผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่ขอคำปรึกษา สอง บริการให้คำปรึกษานอกพื้นที่แก่กลุ่มเป้าหมายโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ตามแผนดำเนินการ โดยมีวิธีการ บรรยาย สาธิต หรือจัดฝึกอบรมระยะสั้น หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อให้ผู้รับบริการได้ฝึกทักษะที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง สาม การประสานงานและบริหารจัดการเครือข่าย บูรณาการการดำเนินงานร่วมกันกับหน่วยงานจังหวัด อวส่วนหน้าจังหวัดสุรินทร์ สี่ การบริการข้อมูลเทคโนโลยีและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานของคลินิกเทคโนโลยี โดยวิธีการร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น ๆ และเว็บไซต์คลินิกเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ ภาพรวมโครงการบริการให้คำปรึกษาข้อมูลและเทคโนโลยี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลินิกเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ดำเนินการบูรณาการการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานจังหวัด อวส่วนหน้าจังหวัดสุรินทร์ ประชุมเพื่อรับฟังนโยบาย อว สู่การปฏิบัติงาน ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ ออกพื้นที่ให้บริการคำปรึกษาและข้อมูลเทคโนโลยี ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญภายในหน่วยงานนำองค์ความรู้มาถ่ายทอดเทคโนโลยีและบริการให้คำปรึกษา จำนวนผู้รับบริการคำปรึกษาไม่น้อยกว่า สามสิบ คน จำนวนผู้รับบริการข้อมูลเทคโนโลยีไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ คน และร้อยละความพึงพอใจของผู้รับบริการไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือ ผู้รับบริการสามารถลดรายจ่ายในครัวเรือน เพิ่มรายได้ พัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน และเกิดการสร้างอาชีพ โดยจะมีการติดตามความก้าวหน้า สรุปและประเมินผลโครงการ รายงานผลโครงการผ่านระบบ ซี เอ็ม โอ ขอบพระคุณค่ะ